คราวนี้เองหลายคนก็ยังสงสัยอีกเหมือนกันว่าหลังจากที่มีการสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาแล้ว
ครับผม
เอ๊ะมันจะมีขีดกั้นแค่ไหนว่าสามารถแนะนำตัวเองได้ไหมโฆษณาตัวเองได้หรือเปล่า
ถูกต้อง ครับในเรื่องนี้เองนะครับในเรื่องของการเปิดเผยวิธีแนะนำตัวของผู้สมัครสวอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ไปดูกันครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่สองของการเปิดให้สมัครรับเลือกสวและจะเปิดรับสมัครไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สมัครรับเลือกสวสามารถยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอกำหนดนะครับไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์สำหรับการแนะนำตัวของผู้สมัครสวเอกสารแนะนำตัวต้องไม่เกินสองหน้า เอ สี่ และสามารถแนะนำตัวทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงข้อมูลได้โดยมีสองวิธีละเอียดดังนี้ครับวิธีที่หนึ่งครับแนะนำโดยวิธีการแจกเอกสารขนาด เอ สี่ ไม่เกินสองหน้าระบุได้เฉพาะข้อมูลส่วนตัวรูปถ่ายกลุ่มที่สมัครหมายเลขผู้สมัครประวัติการศึกษาประวัติการทำงานประสบการณ์ในการทำงานนะครับวิธีที่สองครับแนะนำตัวผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์สามารถแนะนำตัวผ่านช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์มใดก็ได้และไม่จำเป็นต้องตั้งค่าหรือจำกัดสมาชิกในกลุ่มให้มีเฉพาะผู้สมัครสวประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าถึงข้อมูลการแนะนำตัวของผู้สมัครสวได้แต่ในทางเนื้อหาการแนะนำตัวทางอิเล็กทรอนิกส์ต้องใช้ข้อความเหมือนวิธีที่หนึ่งครับ
มาดูข้อห้ามเกี่ยวกับการแนะนำตัวกันบ้างเผื่อจะเผลอไผลนะครับ เช่นข้อหนึ่งห้ามนำสถาบันกษัตริย์มาเกี่ยวข้อง สอง ห้ามยินยอมให้ผู้สมัครคนอื่น สสหรือผู้ที่เกี่ยวข้องทางดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ เข้ามาช่วยเหลือผู้สมัครไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตามแต่ ห้ามแนะนำตัวโดยจัดให้มีมหรสพงานรื่นเริง ห้ามผู้ที่ประกอบอาชีพสื่อสายบันเทิง ใช้ความสามารถหรืออาชีพตัวเองเอื้อประโยชน์ในการแนะนำตัวห้ามแจกเอกสารแนะนำตัวด้วยการวางโปรยติดใบประกาศในที่สาธารณะ ห้ามแนะนำโดยใช้ถ้อยคำรุนแรง ปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบในพื้นที่ ห้ามแนะนำตัวทางวิทยุโทรทัศน์และสื่อสิ่งพิมพ์ สุดท้ายครับ ห้ามให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นักข่าว หรือสื่อโฆษณาที่เผยแพร่ทางแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆนะครับ